หวัดดีจ้า มื้อนี้มาสวนหนองยองก็เลยต้องพาแวะหนองยองนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้เห็นหนองยองหลายปีกะ ต้องเบิ่งนะจ้า เพิ่นขุดลอก น่าจะหลายปีแล้วค่ะ ตรงนี้ ตรงพู้นเลี้ยงควายจ้ะ หมู่บักใหญ่หนึ่ง ฝูงบักใหญ่ แล้วก็ มี ยกสะดุ้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นยกสะดุ้งตรงจะเป็นเฮือนตรงเนี้ยค่ะ เพิ่นก็สิยกสะดุ้ง หลังของไผของมัน ชาวบ้านทำมาหากินเลยค่ะ หม้องนี้สิเป็นหม้อง แข่งเรือนะคะ หม้องแข่งเรือของหนองยอง หนองนี่แหละ แต่ว่า บ่รู้ว่าจุดใดกันแน่ ถนนเส้นนี้ก็สิมีไทบ้านเที่ยวไปเที่ยวมาทางเขา ทางนี้ลัดไปวัดปูลินได้นะคะ ทาง บ้านหยังวะ ศรีสว่าง แม่น ลัดกันไปได้นะ สิมองเห็นภูเขาอยู่ ตรงนี้ก็วิวงามนะคะที่จริง แต่ว่าบ่เคยมาตอนที่ฝนตกใหม่ๆแล้วก็ ภูเขาสวยๆนะบ่แน่ใจว่าบรรยากาศเป็นไงเพราะว่าบ่เคยมา มื้อนี้โอกาสดีก็เลยพาแวะ แต่ก่อนนี่จะมีหานบั้งไฟอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็มีฮอย ชาวบ้านเพิ่นหากินอยู่นะคะ ลง ไปทำมาหากินอยู่ตรงนี้ หม้องใดมีน้ำหม้องนั้น คนมีกิน เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งมุมพู้นต่อนะ มุมพู้น พาลงเบิงศาลานะคะศาลาอยู่ข้าง Nong Yong นะจ๊ะ ศาลาอเนกประสงค์ พักผ่อนหย่อนใจ โอ้เป็นทุ่มทุนขนาดนะสวยงาม นี่หม่องนั่งจ้ะ ตัวขยะ ค่อนข้างเยอะ ในทำให้นางพักผ่อน เพิ่นปลูกต้นไม้ เอ๊ะบ่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นสโนว์ป่ะ เพิ่นเอิ้นสโนว์ป่ะคะถ้าสโนว์นี่ก็ปลูก มีเห็ดใดด้วยนี่ นี่คือวิว Nong Yong มีหลายศาลาอยู่ค่ะบ่แน่ใจว่าสิมีจักศาลา ถ้านั่งอยู่มุมนี้เห็นภูเขาก็ น่าจะสวยสวยมากๆเลยตรงนี้ เห็นภูเขาไกลอยู่นะคะไกลอยู่ อันนี้คือ Nong Yong จ้ะ